ภาพนี้ไม่ได้เห็นนานแล้วนะแจกนะหัวหน้า
เจ้าหญิง
เอาแล้ว
เจ้าหญิง
รูปนี้สวยอ่ะ โอ้สวยจริงจ้ะ
โดนกันแล้วหนึ่งลูก
เจ้าหญิงจะดึงหน้ามาดูพี่ในบ้านโปรเจกต์ชุดน่ะเขาก็เลย ปั๊บปั๊บปั๊บเขาก็เนี่ยมาเป็นแบบเนี้ย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ จ้าดึงดึงหนูดึง
แกะเลยแกะเลยค่ะ ดึงดึง ดึงเลยดึงเลย
ดึงเลยค่ะ
พี่ปิ๊กถึงก่อน
วายวายวาย เป็นงูเลยยาเป็นงูเลยอ่ะ ยาเป็นงูเลย โอ้โหยาเป็นงูเลย โอ้ยขาดขาดขาดโอ้โห โอ้ รู เอารูมันเล็กไปหน่อย
ลูกสาวบอกให้ตีรูนะแม่ เลยแบก
แหวกรู
รูมันแคบไปนิดนึง
แหวกรู
รูมันแคบไปนิดนึงไม่งั้นจะวุ่งได้เร็ว
แหวกกว้างๆขาดอีก
มาเลยเยอะเลย ยาวยาวยาว
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เยอะเยอะ
ยังไม่หมด
ให้น้องไปม้วนต่อที่บ้านได้ไหม
ได้
แกะเลยแกะเลย
ได้
แกะเลย
ได้ตัดไปเลย
ไปเลย
สะพายแล้วท่อนหนึ่งแกะเลย
นั่นแหละ โอ้
ดึงให้สุดดึงให้สุดดึงให้สุด
ไม่สุดไม่สุดไม่สุด
ดึงให้สุด
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไว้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 
ถ้าเป็นบ้านพันแล้วก็นั่นเลยนะ ถ้าเป็นบ้านพันแล้วขนาดไหนนะ แบงค์ร้อย ถ้าเป็นแบงค์ร้อย
ทำหล่น
อุ้ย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 แหกใหญ่ไง เอาใหญ่หน่อยใหญ่ใหญ่หน่อยเออใหญ่หน่อยนั่นแหละ
ไม่หมดนะคะ
เออโอ้โห
ไม่น่าได้แสดงว่าเป็นของพี่ปิ๊กก็ล่ะ
แล้วก็ม้วนให้น้องเนี่ยนะ
แบงค์หมดแบงค์หมด
ได้ยังได้ยัง
โอ้ แต่ทุกคนอยากทำให้หนู
อยากจ่ายค่ามงกุฎให้หนูที่หนูสั่งไป
ใช่
ยอดเงินอันนี้ก็คือค่ามงกุฎทั้งหมดเลย
ขอบคุณนะคะเพราะพี่ปิ๊กบอกแล้วค่ะ
ร้องไห้ทำไม
ดื้อคนดื้อคนดื้อ
แต่ว่ามีข้อแม้อีกอย่างหนึ่งโปรเจกต์นี้สำเร็จในบ้านขอทำชุดให้หนูอีกชุดหนึ่ง
อ๋อ
เนาะ
โอ้โห
อย่าลืมช่วยกันนะ
ชุดและแกใหม่สวยเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราถ่ายรวมเลยแล้วเดี๋ยวจะจับฉลากใครอยากกลับก็กลับ เนาะ มาถ่ายรวมกันเลยค่ะ มาเลย
งัด
ขาสั่นเลยอยากกินกบแก่จังเลย
นี่ไงคุณปิ๊กไง
เขาใส่
ปิ๊กไปไหน